โอเค อ่ะ วันนี้เราเราเรียนหน่วยที่สามคือคือจบบทแล้วในหนังสือนะคะ เราจะเรียนเรื่องออกแบบและเทคโนโลยี อ่ะ มาดูว่าขั้นตอนออกแบบและเทคโนโลยีเป็นยังไงบ้างนะคะ ขั้นตอนออกแบบและเทคโนโลยีเป็นไงบ้าง อ่ะ มาดู ครูจะยกตัวอย่างกรณีศึกษา เราจะทำเกี่ยวกับการจอดรถอัจฉริยะ ระบบการจอดรถอัจฉริยะเป็นยังไง อ่า หรือเรียกว่า Smart Park ดูซิว่าขั้นแรก เราจะมีลำดับขั้นยังไง ขั้นแรกเลยคือระบุปัญหาหรือความต้องการ หนูพิมพ์ไปด้วยนะ สรุปไปในตัวเลยนะคะ อ่ะ ขั้นแรก ขั้นตอนแรกคือระบุปัญหาหรือความต้องการ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าหนูเปิดไอไอตัวมือถือ ถ้าเข้า Google Meet หนูปิดเสียงให้ครูด้วยนะ เหมือนมันสะท้อน อ่ะ ถ้าระบุปัญหา ขั้นแรกระบุปัญหาหรือความต้องการ เราจะต้องระบุว่าเราเจอปัญหาอะไรนะคะ มีปัญหาอะไรบ้าง รวบรวมมาว่าผู้คนต้องการอะไร ก็คือต้องการความเร็วในการจอดรถ และสามารถดูได้ว่ามีที่ว่างกี่ที่ ใช่ไหม อ่ะ คราวนี้ ใครเปิดเสียงอ่ะ เดี๋ยวมันกล้องนะ อ่ะ ต่อนะ เราพิมพ์สรุปเองนะ ครูไปแล้วนะ อ่ะ พอสไลด์ต่อไป ถ้าถ้าเราระบุปัญหาและความต้องการแล้ว ต่อไปเราจะต้องรวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูลนะคะ หรือรวบรวมข้อมูลที่เท็จข้อเท็จจริง ได้มาจากการสัมภาษณ์ สังเกต หรือระดมความคิดหรือร่วมประสบการณ์ก็คือระดมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ แบบนี้ มันจะมีอยู่สามวิธีด้วยกันคือ สัมภาษณ์ สังเกต และ ร่วม ร่วมแลกเปลี่ยน ร่วมประสบการณ์ ก็คือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ อันนี้จะเป็นการรวบรวมข้อมูลที่สามารถทำไม สามารถทำได้ โดยใช้สามวิธีด้วยกันในการ รวบรวมข้อมูลหรือข้อเท็จจริง จะใช้สัมภาษณ์ก็ได้ จะใช้สังเกตก็ได้ หรือจะใช้การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ได้นะคะ ในการรวบรวมข้อมูลมันจะมีกลุ่มเป้าหมายที่ครูบอกแล้วว่ามันจะมีกลุ่มเป้าหมายแบบกลาง บวกและก็ลบใช่ไหมกะ ถ้าเป็นความคิดเห็นแบบ ส่วนกลางมันจะได้ทั้งบวกและทั้งลบใช่ไหม อ่ะมันจะมองได้ทุกแง่ทุกมุมแต่ถ้าเกิดว่าเรากลุ่มเป้าหมายไปทางบวกอย่างเดียวมันก็จะมีแค่ข้อดีอย่างเดียวไม่มีข้อเสีย ถ้าเกิดว่าลบอย่างเดียว คือแง่แง่ลบเลย มันก็จะเป็นอคติ มีแต่ปัญหาเพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นแบบไหน ใช่ไหมเวลาเราจะสร้างเทคโนโลยี ใหม่ๆใช่ไหมเราก็ต้องมองเป้ากลุ่มเป้าหมายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรวบรวมข้อมูลมีสามอย่างสัมภาษณ์สังเกตและ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ กลุ่มเป้าหมายก็จะเหมือนกันจะมีทั้งบวกและลบหรือจะตรงกลาง ได้หมดนะคะ อ่ะมาดูขั้นตอนที่สามคือการเลือกวิธีการแก้ปัญหา ในการเลือกวิธีการแก้ปัญหาที่ครูบอกแล้วว่า ยิ่งปริมาณการแก้ปัญหามากเท่าไหร่ ก็จะทำให้หาวิธีแนวทางในการแก้ปัญหาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยที่ไม่คำนึงถึงคุณภาพนะคะ ในการเลือกวิธีการแก้ปัญหาเราอาจจะสร้าง หรือระดม ความคิดหรือการตั้งคำถามได้หมดค่ะ อันนี้คือการตั้งคำถาม เราเราอาจจะใช้ในการเลือกวิธีการแก้ปัญหา อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลายก็ก็ได้ หรือจะใช้วิธี ในการ ทำ mind map หรือระดมสมองระดมความคิดในการออกแบบได้หมดค่ะ
เพราะมันเมาส์มันหายอะค่ะ
มันมีมีในหนังสือแหละ แต่ว่าคือเราสามารถ adapt ได้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อขั้นตอนที่สามแล้วใช่ไหม ในการเลือกวิธีการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่สี่คือการออกแบบ วิธีการแก้ปัญหา เราจะสามารถออกแบบในขั้นตอนแบบ prototype ก็คือโมเดล เพื่อให้ให้มองได้เห็นชัด เห็นไหม เขาอาจจะใช้การร่างเป็นโมเดลเพื่อให้เห็นสภาพจริง หรือให้เกิดเหตุการณ์นั้นโดยตรง เช่น ถ้าสมมุติว่าเราจะสร้างตึกหรือคอนโดใช่ไหม ถ้าไม่ต้องการให้มันต้านแรงสั่นไหวหรือแผ่นดินไหว เขาก็จะสร้างโมเดลแล้วเพื่อที่จะทำไฮดรอลิก ให้ตัวตัววัสดุหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ให้มันเคลื่อนหรือขยับ มันก็ต้องสร้างเป็นโมเดลเพื่อให้เราเห็นเป็นสภาพจริง แล้วก็สามารถสร้างได้เลยนะคะ อ่ะ เห็นไหม เป็นตัวอย่าง อ่ะ เราก็จะสมมุติฐานว่าเราจะใช้สร้างระบบอะไร อย่างสมมุติที่ที่กรณีศึกษาเป็นที่จอดรถอัจฉริยะใช่ไหม เราอาจจะสร้างระบบเซ็นเซอร์ ตรวจจับว่าตรงเนี้ยมีคนจอดแล้ว หรือจะสร้างแผนที่ในการจอดรถ ให้รู้ว่าตรงเนี้ยในลานจอดรถชั้นเนี้ยมีที่จอดกี่ที่และว่างกี่ที่นะคะ อันนี้ก็เราจะสามารถคิดเป็นขั้นเป็นลำดับขั้นตอนได้นะคะ วิธีการแก้ปัญหา อันนี้คือการออกแบบ พอออกแบบเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องทดสอบ อาจจะทดสอบเป็นโมเดล เป็นไฮดรอลิก หรือระบบไฟฟ้า ได้หมด มันจะมี detail รายละเอียดว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง ของการสร้างแต่ละมีองค์ประกอบมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ที่จะใช้ในการทดสอบ แล้วการทดสอบมันจะต้องออกมาในรูปแบบทั้งข้อมูลสถิติหรือผลผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่า เราออกแบบแล้ว เราสร้างอันนี้แล้ว ได้ผลดี ผลเสียอย่างไร พอเราทดสอบเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะมาปรับปรุงแก้ไขและประเมิน ประเมินผล ขั้นตอนต่อไปคือการ ปรับปรุงแก้ไขประเมินผล ในการปรับปรุงแก้ไขประเมินผลเนี่ย เราสามารถ บอกถึงข้อดีข้อเสียได้ แล้วเอาข้อเสียเนี่ยมาปรับให้มันดีขึ้น ให้พัฒนาขึ้นนะคะ ก็คือการทำซ้ำนั่นเองนะ ให้ดีขึ้นกว่าเดิม หรือเอาเทคโนโลยีใหม่ๆในการทำ
แค่หน้าจอขาว
อะไรนะ เป็นอีกแล้ว อย่านะ เราไปทำอะไรมา เรียนภาษาใช่ไหม ก็ค่อยทำ ถ้าทำไม่ได้ย้ายเครื่อง อ่ะทีนี้เรามาดูว่าการปรับปรุงแก้ไขประเมินผล เราปรับปรุงแล้วแก้ไขแล้วประเมินผล เราต้องประเมินผล ออกมา อาจจะเป็นในรูปแบบ เราจะสรุปได้ว่ามันมีจุดแข็งจุดอ่อนโอกาส และอุปสรรคอย่างไรนะคะ stage ก็คือการจุดแข็ง ว่ามีจุดแข็งยังไงจุดดียังไงข้อดียังไงนะคะ ประโยชน์มันมีไหม ส่วน weakness weakness คือการ จุดด้อยนะคะ จุดด้อย จุดอ่อนของมันมีอะไรแล้วเราสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ไหมนะคะ ในการปรับปรุงแก้ไขต้องดูด้วยนะ ว่าสมมติว่าเราเป็นนักพัฒนา เราเราจะปรับปรุงด้านไอที เราต้องมีความรู้ด้านไอทีถูกไหม ถ้าไม่มีเลย เราจะปรับปรุงได้ไหม อย่างสมมุติว่าเราจะเขียนโปรแกรม แต่เราไม่มีพื้นฐานในการเขียนโปรแกรม เราก็ทำไม่ได้ถูกไหม ต้องดูด้วยนะคะว่าบุคลากรสามารถ สนับสนุนการแก้ไขอันนี้ได้ไหมนะคะ แล้วก็ Opportunity Opportunity คืออะไร คือโอกาสที่มันสามารถต่อยอดได้ไหม สามารถทำให้ดีขึ้นได้ไหมนะคะ พอสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ สามารถต่อยอดทางเศรษฐกิจได้ สามารถเอาอ่าการเขียนโปรแกรมอันเนี้ยหรือแอปพลิเคชันอันเนี้ยไปเขียนแล้วต่อยอดได้ ก็มันก็สามารถทำอะไร มีโอกาส มันมีโอกาสได้ถูกไหม ส่วน threat threat คือการ threat คืออะไร threat คืออุปสรรค ที่ครูบอกอะอุปสรรคมีกี่อย่าง สองอย่างคือเวลาและงบประมาณ ถ้าเวลาจำกัด แล้วเราไม่สามารถพัฒนาได้ตามที่เราต้องการเนี่ย มันก็จะไม่มีประสิทธิภาพ หรือถ้าเราพัฒนาระยะเวลายาวเกินไปที่ความต้องการนั้นมันมีสิ่งที่ทดแทนอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ไม่ไม่มีประโยชน์มากที่สุดนะคะอ่ะทีนี้มันมีทั้งหมดเวลาปรับปรุงแก้ไขประเมินผลมันจะมีอยู่สี่อย่าง จุดด้อยอ่าจุดแข็งจุดด้อย โอกาสและอุปสรรคนะคะอ่ะต่อนะ อันที่เจ็ดขั้นตอนที่เจ็ดคือการนำเสนอผลงาน เราจะเสนอผลงานในรูปแบบไหนขึ้นอยู่กับเราค่ะ ว่าเราจะถนัดเสนอผลงานในรูปแบบภาพนิ่งทำเป็นป้ายนิเทศ หรือทำเป็นแผ่นพับใบความรู้ได้หมดค่ะ ขั้นตอนวิธีการหรือรูปเล่มทำเป็นคู่มือได้หมดค่ะ หรือทำเป็นกราฟ กราฟในที่นี้เราจะลง detail ในการเก็บสถิติทำเป็นกราฟแท่ง กราฟวงกลมได้หมดนะคะ อันนี้จะเหมาะกับสถิติที่เราต้องการตัวเลขนะคะ อาจจะเป็นภาพเคลื่อนไหววิดีโอขั้นตอนในการทำทำยังไงนะคะ หรือจะเป็นถ้าเป็นรูปแบบในการทดลองต้องดูด้วยว่ามันมีข้อมูลอ้างอิงที่เชื่อถือได้ไหมนะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นในไฟล์ PowerPoint ได้นะคะ และทำเป็นโมเดลเพื่อให้คนที่ผู้ใช้งานเข้าใจได้ง่ายนะคะ เราสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นการนำเสนอขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะนำเสนอในรูปแบบไหนนะคะ ได้ไหม อ่ะ ออนไลน์ เข้าใจ เข้าใจหรือยัง อ่ะ เราสามารถกำหนดได้ทั้งหมด ออกการออกแบบ อ่า ทางเทคโนโลยีมีเจ็ดขั้นถูกไหม เราต้องจำให้ได้ว่าเจ็ดขั้นมีอะไรบ้าง ขั้นแรกระบุปัญหาหรือความต้องการ ขั้นที่สองคือรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวกับปัญหานั้น นะ ขั้นที่สามเราเราทวนนะ ขั้นที่สามคือการเลือกใช่ไหม เลือกวิธีการแก้ปัญหา ขั้นที่สี่คือการออกแบบ และวิธีการแก้ปัญหา ขั้นที่ห้าคือ การ ทดสอบทดลอง นะคะ ทดสอบว่ามันได้ผลดียังไงใช่ไหม ขั้นที่หกคืออะไร ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ประเมินผลใช่ไหม แล้วก็ขั้นที่เจ็ดคือนำเสนอผลงาน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำเสนอผลงานในรูปแบบไหนนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ออนไลน์ หนูจะไปสรุปในสมุด ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่ง แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้า เรามา onsite แล้วก็ปฏิบัติในในคอมนะคะ โอเคนะ อ่ะ วันนี้เนื้อหาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ออนไลน์สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ อ่ะให้หนูไป
สวัสดีค่ะ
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 หนู สวัสดีค่ะ